ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดดวงความรักเนื้อคู่นะคะสำหรับผู้ที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เราจะมาเจาะลึกกันแบบละเอียดนะคะ ด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ ดวงตาสวรรค์นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ของอาจารย์นีน่าแต่เพียงผู้เดียว นะคะ วันนี้เราจะมีเคล็ดลับเสริมดวงความรักนะคะ เราจะทำอย่างไรให้พบเจอคู่แท้นะคะ ก็มาติดตามรับชมนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์จะใช้พลังจิตที่มีนะคะ ไปที่เชื่อมจิตไปที่ไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์นะคะ เพื่อให้เกิดความ แม่นยำและหยั่งรู้อนาคต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ก็ได้เชื่อมจิตนะคะ ไปที่ไพ่พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับความรักผู้ที่เกิดเดือนมีนาคม นะคะ สำหรับใครที่ ยังไม่มีแฟนนะคะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่โดดเด่นในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดเดือนมีนาคมนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ มีเกณฑ์มั่นหมาย และมีการเฉลิมฉลองนะคะ ได้พระพิฆเนศและครอบครัวพระศิวะเจ้านะคะ มีการเข้าพิธีเฉลิมฉลองงานมั่นแต่งงานนะคะ สำหรับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้จะมีข่าวดีนะคะ ได้มั่นหมายได้แต่งงานนะคะ หรือว่าใครที่คิดจะคบหาดูใจกันนะคะ ปีนี้ถือเป็นปีที่ดีนะคะ ความรักของคุณนะคะ จะสุขสมหวังนะคะ เป็นคู่ครองที่ดีนะคะ มีการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่ เคยทะเลาะกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาเข้าใจกันดีกันนะคะ มีการให้อภัยกันนะคะ และมีการเสริมความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับความรักและใครที่กำลังคิดว่าเออช่วงนี้นะคะ เราจะไปจีบนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งหรือชอบอใครนะคะ ปีนี้นะถือว่าดวงเรานะคะ มีเกณฑ์ที่จะจีบผู้หญิงคนนั้นได้นะคะ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาจีบพร้อมๆกัน เราก็มีสิทธิ์ที่จะชนะนะคะ ได้เป็นผู้โชคดีนะคะ ในการที่เราจะเข้าไป ชอบผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาชอบผู้หญิงคนนั้นในเวลาเดียวกัน ถือว่าดวงคุณเด่นมากนะ สำหรับในการที่จะ มีแฟนนะคะ และคู่ครองของคนที่ เกิดเดือนมีนาคมนะคะ เป็นได้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ เป็นคู่ครองที่หน้าตาดี นะคะเป็นผู้ชายนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่หล่อดูดีแต่งตัวดีสะอาดสะอ้านนะคะแต่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นิดนึงนะคะความรักของคนเดือนมีนานะคะอาจจะเจ้าชู้นิดนึงนะคะแต่เป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะอาจจะทำงานในเรื่องของความสวยความงาม นะคะหรือทำงานในด้านของศิลปะวาดเขียนนะคะก็ถูกโฉลกนะคะสำหรับ ผู้ที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะความรักนะคะถ้าเกิดใครได้คู่ครองลักษณะอย่างที่อาจารย์พูดนะคะทำงานเกี่ยวกับ art designer นะคะ เกี่ยวกับ โฆษณาหรือว่าออกแบบ organize อะไรเงี้ยอาจจะเป็นคู่ที่ถูกโฉลกนะคะสำหรับท่านที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะอาจจะได้ถ้าเป็นผู้ผู้ชายจะได้แฟนสวยนะคะหน้าตาดีหุ่นดีนะคะแต่งตัวดีสะอาดสะอ้านนะคะเนื้อคู่ของคุณนะคะถือว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่ดีเด่นมากสำหรับความรักของผู้ที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะและก็เลขนำโชคนะคะสำหรับผู้ที่เกิดเดือนมีนาคมเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์นะคะได้เลขสามสิบแปดนะคะก็ลองนำมาเสี่ยงโชคดูนะคะสีนำโชคนะคะสำหรับผู้เกิดเดือนมีนาคมนะคะลองดูว่าเราได้สีอะไรนะคะ อาจจะใช้เป็นเรื่องของสีความรักนะคะลองดูนะคะ เราจะเซอร์ไพรส์กันนะคะ โอเคค่ะได้สีน้ำเงินค่ะ ก็เป็นสีนำโชคเสริมดวงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดเดือนมีนาคมก็ลองนำมาใช้ดูนะคะแล้วก็อาจารย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทั่วประเทศที่ให้กำลังใจหมอนีน่าแม่นๆคนนี้นะคะมาอย่างล้นหลามจริงๆนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สนับสนุนนะคะให้โฆษณาดีๆกับหมอนีน่าแม่นๆคนนี้นะคะและหมอนีน่าจะพัฒนางานดีๆนะคะมาให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทั่วประเทศนะคะและทำรายการให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะและก็วันนี้อาจารย์มีวิธีเสริมดวงความรักนะคะสำหรับ ทุกคนทุกเพศทุกวัยนำเคล็ดลับดีของอาจารย์ไปใช้ได้นะคะ เราให้อาจารย์อยากให้ไปขอพรกับเทพความรักนะคะก็คือเทพพระตรีมูรตินะคะให้นำดอกกุหลาบสีชมพูเก้าสิบเก้าดอกนะคะไปขอพรต่อท่านแล้วบอกข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะบอกให้ชัดเจนนะคะและขอพรต่อท่านว่าขอให้ลูกได้เจอคู่แท้รักแท้ของของลูกใครที่ยังไม่มีแฟนนะคะลองไปขอพรต่อท่านดูนะคะและไปในช่วงตอนเย็นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะลงมาในช่วงตอนเย็น นะคะเราให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะและใครที่ อยากให้เสริมดวงนิดนึงนะคะเป็นให้ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะเราคือเอาฤกษ์เอาชัยเอาความเป็นสิริมงคลนะคะให้ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวงานแต่งนะคะและให้นำเทียนคู่สีชมพูไปถวายที่พระประธานนะคะในโบสถ์และจุดถวายนะคะเขียนชื่อ วันเดือนปีเกิดไว้ที่เล่มเทียนด้วยนะคะสำหรับท่านที่อยากจะให้พบความรักแท้นะคะและให้ขอขมากรรมนะคะต่อเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ทุกภพทุกชาตินะคะขอขมากรรมในเรื่องความรักถ้าลูกเคย ผิดศีลหรือว่าเคยสัญญากับใครไว้ขอให้คำสัญญาในอดีตชาตินะคะเป็นโมฆะกรรมนะคะไม่มีผลต่อไปนี้เขาลูกขอปลดปลงพันธนาการทั้งหมดทั้งสิ้นขอให้ลูกได้เจอคู่ครองรักแท้ของลูกขอให้ลูกได้สมหวังในความรักนะคะและให้แผ่เมตตานะคะให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะและพยายามทำบุญบ่อยๆนะคะโดยการถวายเป็นหมอนคู่แจกันคู่เทียนคู่นะคะทำประจำทุกเดือนทุกเดือนนะคะก็จะเสริมดวงในความรักนะคะลองนำเคล็ดลับดีๆของอาจารย์ไปใช้ดูนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ